จะได้กี่ผ่านลูกสผ่านค่ะมหมดแล้วคำถามงั้นพร้อมกันไปเลยสามผ่านต้องให้หรือยังให้หรือเปล่าสำหรับลุงโน้ตนะผ่านนี่นสำหรับป้าสุก,ก็ผ่าน,นสองผ่านก็พอเน,นะพอไหมลูกเอาจากคุสลายอีกผ่านไหมลูกเอาไหม พูดขอขอเลยขอครูสลาต้องขอนะครูขอเลยลูกขอหน่อยค่ะขอหน่อยขอหน่อยค่ะขอขออะไรอ่ะลูกขอข้าวกินหน่อยค่ะเฮ้ยทีมงานอะไรวะปล่อยแต่ผิวข้าวโอ้ ยังยังไม่ได้ทานข้าวลูกกินข้าวไหยังอยังโอ้โหงั้นเอาไปอีกหนึ่งผ่านเนาะเอาไหมครับเ้าพันไม่เอาไม่เอาผ่านแล้วจะเอาอะไรครับฮะเอาข้าเอาข้าเอาข้าไม่เอาผ่านจะเอาข้าเลาก้าลักษะจะหิวมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูให้ผ่านก่อนถึงจะได้กินข้าวนะลูกเนาะพอหมดแรงพูดแล้ว ผ่านครับโอ้ <laughs> น้องวันทายอ่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะอายุ16บหกค่ะสิบหกครับเกิดก็ันที่16บอายุ16อ,อายุเท่ากับวันเกิดเลยวันเกิดก็16กุมภาซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ อายุ16แล้วนะฮะก,ก็ยังอยู่ในวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับอ่ะในเมื่อน้องเวเลนไทยขอข้าวมีหรือเราจะใจดำนะครับอ่ะทีมงานเอาข้าวไหมน้องเวเลนไทยนะครับ สามผ่านไม่ต้องการต้องการแค่มาขอข้าวเท่านั้นเองแล้วก็จะกลับแล้วทำงานแลกข้าวนะครับผมน่าเขนิ <AP L ES> ่งมากเลยนะงาเขานิ่งๆอาหารที่ชอบคืออะไรครับลูกอาหารที่ชอบคือชอบกินอะไรลูกหนูชอบกินไก่ทอดค่ะอ๋อไก่ทอดไก่ทอดกินดิบหรือกินสดครับลูกสดค่ะ ถูกปูกขังให้กินอาหารสดๆดไปกินดิบเนี่ยปวดท้องได้สดสดถูกหลักอนามัยอาหารหวานของหวานชอบอะไรคะชอบน้ำตาลค่ะน้ำตาลนะครับก็น้ำตาลหวานครับผมของเปรี้ยวล่ะของเปรี้ยว พิซซ่าค่ะพิซซ่าพิซซ่านี่ต้องทิ้งไว้ยังสักสามวันถึงจะเปรี้ยวนะครับผมเปิดกล่องเปิดกล่องด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องเวรทายอยากไปที่ไหนฮะเซเว่นค่ะเซเว่นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอ่ะพอแล้วสำหรับเบรกนี้นะฮะ